รอบนี้ผมขอแก้มือนะครับเดี๋ยวผมจะกดในหน้าจอมือถือเอานะครับ แล้วผมก็ไปเล่นนอกรอบมาแล้วนะครับไปเล่นแบบอัพของให้ไม่ใช่อัพของอัพพวก skill ต่อยให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับ ผมอัพประมาณ28ครับ อันที่2ผมอัพประมาณ28เนาะส่วนเลือดผมอัพ20ป่ะวะ20 20นี่แหละ20เท่าไหร่ก็ไม่รู้25มั้ง แล้วก็ค่าป้องกันก็20ครับประมาณ20เนาะ ไม่รู้ว่าจะไหวเปล่าถ้าไม่ไหวครับต้อง อัพแบบเต็มๆจริง โอ้มาถึงกูเสียเลือดไปเกือบหมดแล้วเนี่ย อะไรจะแรงปานนั้นล่ะเพื่อน เพิ่มเลือดก่อนนะครับ แล้วก็ผมไปเปลี่ยนท่าต่อสู้มานิดนึงนะครับ คือมันออกหมัดไวจริงครับ ผมเคยไม่ใช่ผมเคยเลยผม ลองมาหลายรอบแล้วนะครับในการขึ้นมาสู้กับ AG เนี่ย ยากมาก ผมต้องไปเปลี่ยนต่อสู้ท่าต่อสู้ที่มันออกท่าแบบเร็วๆนะครับ ผมแนะนำให้เป็นท่าต่อยตรงแล้วกันนะครับเพราะมันเร็วจริงครับ ตอนแรกผมใช้ท่าไอ้พวกต่อยท้องนะครับต่อยท้องแล้วก็ต่อยด้านข้างครับ ช้ามากครับผม เพราะฉะนั้นนี่ผมก็เลยมาเปลี่ยนแบบใช้หมัดตรงกันดีกว่าน่าจะเร็ว ซึ่งมันก็โอเคครับผม นี่เห็นไหม โอเคเลยนะ นี่แล้ว 1 2 3 4 5โอ้โหไกลไปโอเคได้อยู่ เราพยายามอย่าให้หัวใจเป็นสีม่วงกับสีน้ำเงินนะครับ ไม่งั้นจะลำบาก ถ้าเราโดนมาสวนทีก็คือแบบต้องเติมเลือดนะครับ เสียของมาก โอเคนี่เราเดินแบบรอบๆมันก็ได้นะครับแบบไม่ต้องเดินออกไปไกลนะครับ พยายามเดินรอบๆนะครับเมื่อกี้ผมใกล้เกินไป เอากดผิด มือไปโดนในตรงข้างๆนะครับ โอ้ยโอ้ยน่าจะเอากันไว้ตรงนี้มา เอ้ยโอ้ย ชึบชึบชึบโอ้โห โดนทุบทีเดียว มันมีท่าอะไรสักอย่างมั้งเนี่ย รู้สึกว่า หมัดแรกเรามันแบบเหมือนมันจะบล็อกป่ะเหมือนมันจะบล็อกให้อัตโนมัติเนาะ เนี่ยเห็นไหม มันกันหมัดแรกครับไม่น่าจะแบบไม่ให้เราต่อเนื่องมากนะครับ หลบหลบหลบแล้วก็ต่อยไป เออ โอ้ย นี่แล้ว โอเคผมพักหายใจคอก่อน ไอ้ท่าทุบของมันนี่แรงมากนะครับ โอ้ย นึกว่าจะแรง แต่ก็ถือว่าแรงอ่ะ น่าจะเอาไอ้พวก ไอ้น้ำยาบัฟพลังการโจมตีมาเลยกับค่าป้องกัน โอ้โหทุบ2ทีอ่ะดูดิ มันทุบ2ทีผมเกือบตาย ขนาดค่าป้องกัน20ขึ้นนะเนี่ย โอ้ยเมื่อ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 ย กลับเข้าไปกลับเข้าไป แป๊บนึงนะครับ นี่นี่นี่ลอยประตูลอยตรงประตูลอยตรงประตู เล่นตรงมุมเมาส์ด้วยอะ เฮ้ยมดมดมดแป๊บนึงนะครับ เลื่อนเหลือ300อย่าประมาทนะครับอย่าประมาท เพราะว่าตอนท่าทุบของมันแรงมากครับแต่มันสวนได้ เฮ้ยอ๋อลืมคอมโบ เห็นไหม เวลาแบบมันลุกขึ้นมาแล้วเราแบบรีบต่อยครับคือมันจะบล็อกให้อัตโนมัติเลยนะ คือแบบมันเหมือนมันไม่ได้กดบล็อกแต่มันบล็อกให้ครับ มันน่าจะกันความต่อเนื่องของเรานะครับ อุ๊ย <laughs> ทำอะไรวะ เอา โอเคโดนอยู่โดนอยู่เมื่อกี้วิ่งเข้ามาโดน ผมน่าจะย้าย L ไปไว้ตรงด้านขวานะครับ มันจะได้กดบล็อกง่ายๆเนาะ เนี่ยผมกดต่อยแล้วก็กดบล็อกมันยากมาก โอ้ยโอ้โชคดี เมื่อกี้ผมโชคดีครับผม มันมึนพอดีเนาะ จังหวะดีมาก เพราะผมเมื่อยพอดีด้วยเมื่อกี้ โอ้โหมันชาร์จ บอกได้เอ้ยมือชอบไปโดนเนาะ มือผมชอบไปโดนด้านล่างมาก ไม่ประมาทครับไม่ประมาท โอ้ย โอเคผมเดี๋ยวผมต่อจอยครับ เพราะผมจะให้มันขึ้นนะคัตซีนนะครับ แป๊บนึงเด้อ โอเคครับเดี๋ยวผมรอให้ไอ้ปุ่มในหน้าจอหายไปก่อน เมื่อยมากจริงครับผมบอกตรงๆนะครับว่าให้เตรียมตัวมาดีๆจริงๆเพราะว่ามันชนะยากมากอันนี้ผมเมื่อยมากครับผมเล่นไปหลายรอบแล้วนะครับไม่ใช่แค่รอบนี้รอบเดียวนะครับ เรียบร้อยโอเค เมื่อยมาก เอจิสู้ยากมากๆครับ มึนๆเลย ผมอัดมานานมากครับอันนี้ผมอัดตอนเที่ยงนะครับ จะบ่ายหนึ่งแล้วเนี่ยเพิ่งจะมาเสร็จ โอ้ เมื่อยจริง ประมาณตอนเที่ยงนะผมอัดไม่ใช่ตอนเที่ยงผมอัดประมาณ9 โมงแล้วแหละ อันนี้ผมเล่นต่อจากไอคลิปไอ้นั่นเลยครับคลิปสุดท้ายเลยนะ อันนี้น่าจะเป็น AG น่าจะเรียนจบแล้วครับ ยูตะก็ น่าจะขึ้นมาเป็นผู้นำโคนันนะครับ เดี๋ยวยูตะจะมาปรากฏในนี่นะครับ ในภาค 5 ด้วยนะ จะมาเจอกับเทปเปครับผมไม่ได้อยู่ในเนื้อเรื่องหลักนะครับเป็นของพวกตัวละครตัวรองครับ ก็น่าจะปล่อยวันเดียวกันนะครับ อันนี้ยูตะอยู่แค่ปีหนึ่งนะครับ ได้เป็นหัวหน้าของไอ้นี่แหละโคนันแล้ว โอเค น่าจะจบแล้ว เมื่อย ผมเมื่อยจริง สู้กับเอจิเมื่อยมากๆ ผมแบบตื่นเต้นไปด้วยเพราะหมัดมันแรงจริงครับ กลัวจะหลบมันไม่โดนครับ โอเคครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับเกม Kenka Banchou ภาคที่ 4 นะครับผม เดี๋ยวเกมหน้าจะเป็นอะไรดีครับ ผมว่าจะเล่น ภาค 3 เลยไม่ก็ภาคโตเกียวนะครับ แต่ภาคโตเกียวไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่นะครับ หน้าภาค 3 น่าจะเล่นมั้งครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ น่าจะเล่นภาคใดก็ภาคหนึ่งนี้นะครับ เป็นภาคต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ก็บายไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ